ผมจะไล่เรียงมาเมื่อสามวันที่แล้วก่อน จับอาชญากรสงครามที่สังหารพลเรือนไทย นิพิษบอกว่าตามจริงผมไม่พอใจรัฐบาล และนักการเมืองที่เราเลือกเข้าไป ไม่พอใจที่เขาไม่ทุ่มเทความพยายามดำเนินคดีกับศัตรูของชาติที่ทำร้ายและฆ่าพลเรือนของเรา ในข้อหาเป็นอาชญากรสงคราม ต่อศาลอาญาระหว่างประเทศ แต่รัฐบาลกลับพยายามที่จะใช้ทรัพยากรทุกชนิดทั้งตำรวจอัยการศาลปกป้องนายกรัฐมนตรีที่ถูกศัตรูของชาติด่า คนไทยทั้งหลาย อย่าให้พลเรือนเพื่อนร่วมชาติของเราตายฟรี ผมกล่าวตรงๆไว้ตรงนี้เลยเรื่องนี้ผมติดใจมากหากรัฐบาลและนักการเมืองไม่นำฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศในฐานเป็นอาชญากรสงครามสังหารพลเรือนไทย นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรสสและสววันนี้ท่านอยู่ตรงกันข้ามกับผมและคนไทยผู้รักชาติ นี่คือโพสต์ที่หนึ่งนิพิษอินทรสมบัติ โพสต์ที่สอง แนบหนังสือ ให้คนอ่านดูแล้วบอกว่าการสู้รบที่สังหารพลเรือนของกัมพูชาสำหรับผม การสู้รบที่โจมตีพลเรือนเป็นเรื่องใหญ่มาก สังคมโลกไม่ว่าชนชาติไหนไม่ควรมีผู้นำที่สังหารพลเรือน และการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลก็ทำไม่ได้ จึงไม่มีเหตุผลใดที่สังคมโลกจะปกป้องผู้นำทหารแบบนี้ การนำผู้นำแบบนี้ขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำนิพิษอินทรสมบัติบอกว่าในอดีตผู้นำกัมพูชา ก็สังหารพลเมืองตัวเอง ครั้งนี้สังหารพลเรือนไทย คุณนิพิษบอกว่าเด็กของเราไม่ควรตายในอ้อมกอดแม่ในร้านสะดวกซื้อ เขาควรมีชีวิตที่เติบโต และมีความสุขบนแผ่นดินของเขา เด็กของเราไม่ควรตายในอ้อมกอดแม่ในร้านสะดวกซื้อ เขาควรมีชีวิตที่เติบโตและมีความสุขบนแผ่นดินของเขา คุณนิพิษจึงแนบหนังสือให้ดูในโพสต์ แล้วก็บอกว่าผม ได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ให้ใช้ภาวะความเป็นผู้นำปกป้องพลเรือนด้วยการนำผู้นำกัมพูชาขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ เสียดาย นักการเมืองของเราไม่ใส่ใจเรื่องนี้ ทำสงครามข่าวสารในเชิงรุกบ้างเถอะครับ จากนี้ขอให้คนไทยช่วยกันติดตามว่ารัฐบาลจะทำหรือไม่ จากนั้นนิพิษก็โพสต์ข้อความสั้นๆบอกรัฐบาลทุ่มเททุกอย่างทั้งตำรวจอัยการที่จะจับฮุนเซนเรื่องคลิปของนายกแต่ไม่พยายามจับฮุนเซนข้อหาอาชญากรสงครามที่สังหารพลเรือนไทย ข้อความสุดท้ายของคุณนิพิษเนี่ย มันบอกถึงจิตใจที่ด้านชา ของแพทองธารชินวัตรและขี้ข้าบริวาร สิ่งที่แพทองธารกับขี้ข้าเดือดร้อนคืออะไร คือการถูกฮุนเซนอัดคลิป แล้วปล่อยคลิปประจาน ว่าอีนี่ไปอ่อนข้อไปฉอเลาะไปขายชาติอย่างไร รีบส่งคนแจ้นไปแจ้งความเอาผิด มันเดือดร้อนเฉพาะตัวมัน ทหารขาขาด มันไม่เคยแสดงความเห็นใจ แม่ที่กอดศพลูกตายอยู่ในกองเพลิงของร้านสะดวกซื้อ มันไม่เคยมีสำนึกของความเป็นแม่ ที่จะร่วมเสียใจ ให้กำลังใจ คนตายเท่าไหร่โรงพยาบาลพังไปเท่าไหร่ ทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตเท่าไหร่ ใจที่หยาบกระด้างของแพทองธารและพ่อมันและขี้ข้าของมันไม่เคยรู้สึกรู้สมอะไร ทุกอย่างเข้าเงื่อนไขที่จะลากคอไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศในฐานะอาชญากรสงครามแม่งเพิ่งตื่นกันวันนี้ ไอ้ภูมิธรรมเพิ่งจะรู้สึกและสั่งการวันนี้ คนตายไปกี่ศพและเผาเป็นขี้เถ้าเป็นเถ้าถ่านกันไปแล้ว ครอบครัวเขาร้องไห้จนน้ำตาหมดไปจากหัวใจแล้ว เพิ่งจะรู้สึก แต่ตอนนายตัวเองถูกปล่อยคลิปนี่ตัวสั่นงันงกเลย รีบแจ้นไปเปิดข้อกฎหมายใหญ่เลยว่ากูจะเอาผิดไอ้ฮุนเซนยังไงได้บ้าง แต่ชีวิตคนที่ตายพวกมึงไม่เคยดูดำดูดี ไม่เคยเห็นค่าไม่เคยเห็นราคาไม่เคยคิดเลยว่ากูจะต้องเอาผิดไอ้ฮุนเซนที่ฆ่าคนเหล่านี้อย่างไร คุณนิพิษพูดถูกแล้ว นั่งดูใจพวกมันกัน มันซึ่งห่วงแต่ตัวมันเอง มันซึ่งไม่เคยเห็นค่าชีวิตทหารชีวิตพลเรือน มันผู้มีผัวและมีลูก ลูกมันยังมีสิทธิ์มาวิ่งเล่นที่สนามหญ้าหน้าทำเนียบรัฐบาลได้ลูกชาวบ้านตายไปแล้ว มันเป็นแม่ภาษาอะไร สัญชาตญาณของความเป็นแม่ของมันตายไปกับหัวใจที่อำมหิตของมันไปแล้วใช่ไหม มันจึงไม่เคยกระตือรือร้นเลยว่ากูจะทวงความยุติธรรมให้แก่แม่ที่ต้องตายในกองเพลิงโดยมีร่างของลูกอยู่ในอ้อมกอดของเขายังไง ยายที่ต้อง เห็นระเบิดลงในบ้านแล้วหลานเลือดออกท่วมตัวเอาผ้าเช็ดตัวไปเช็ดให้หลานแล้วสิ้นใจในอ้อมกอด สะดุ้งสะเทือนบ้างไหม นางแพทองธารชินวัตรนายทักษิณชินวัตร นายภูมิธรรมเวชยชัย และขี้ข้าทั้งหลายทั้งปวง นั่นก็ชีวิต เขามีครอบครัวของเขาเขามีคนที่รักเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเติบโตและวิ่งเล่นได้เหมือนลูกของเธอ แต่เขาไม่มีสิทธิ์แล้ว เธอทำอะไรเป็นการชดเชยให้แก่ชีวิตเหล่านั้นบ้าง พวกเขาเป็นคนก่อชนวนสงครามครั้งนี้เหรอ พวกเขาเป็นคนกวักมือเรียกระเบิดให้มันลงที่บ้านที่ร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มอย่างนั้นเหรอ มันเป็นเรื่องของมึง ตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเท่านั้น ที่ทำให้คนไทยต้องตาย บ้านพังโรงพยาบาลพัง ทำมาหากินไม่ได้เกือบจะเดือนแล้ว และขณะนี้ทหารทำอะไร ตรวจสอบพื้นที่ ว่ามีระเบิดที่ยังไม่ระเบิดตกค้างอยู่ไหม มีการวางกับระเบิดไว้ตรงไหนหรือไม่ถ้าประชาชนกลับสู่บ้านเรือนเรือกสวนไร่นาเขาจะเป็นอันตรายหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ทหารทำอยู่ และยังมีหมอทะเลอทะล่าบอกว่าเก็บศพทหารกัมพูชากันเถอะ ยังมีนายกรักษาการนายกและขี้ข้าของเขาที่ห่วงแต่นายของเขา นี่คือความจริงของประเทศไทยเราในเวลานี้ จะเก็บมันเป็นรัฐบาลกันต่อไปก็เชิญ ลงสมัครใหม่จะเลือกมันอีกก็เชิญ ถ้าความตายของเด็กเหล่านั้น ทหารเหล่านั้น ความเสียหายความพิการที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้พวกคุณได้คิดอะไรกันขึ้นมาก็เลือกกันต่อไป ในการเลือกตั้งครั้งหน้า